ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันต์ บ้านม่วงครับ ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้บรรยากาศยามแลงอยู่ที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์ เบิ่งรอบๆท่านผู้ชมครับเพิ่นจัดสวนใหม่ จัดทิวทัศน์ใหม่ ปรับปรุงภูมิทัศน์เอาต้นไม้มาปลูก รู้สึกว่า งามหลายนะครับ งามเพิ่นกว่าเก่า ครับก็ทักทายไปยัง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้แวะมาเยี่ยม มาหาบ่าวนิพนธ์คำตะกะ บ่ได้มา เกือบอาทิตย์แล้วนะครับก็เลย มีเวลาแวะมาเยี่ยมบ่าวนิพนธ์คำตะกะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งภาพบรรยากาศ ภายในโคกหนองนาเพิ่นแต่งปรับปรุงภูมิทัศน์บ้านเพิ่นนะครับ รู้สึกว่า สวยขึ้นนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งภาพบรรยากาศพร้อมกันครับ นี่ดูการจัดภูมิทัศน์ ต้นไม้มาปลูก ปลูกหญ้าน้อย เอาต้นไม้ มาใส่ ก็ดูดีขึ้นนะครับดูดีขึ้น ภาพบรรยากาศโคกหนองนา บรรยากาศโคกหนองนา เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบ่าวนิพนธ์ปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ พายางเลาะ เที่ยวชม โคกหนองนา พูนท่านผู้ชมบ่าวนิพนธ์กำลัง ปลูกต้นไม้อยู่ครับ นี่คือบริเวณโคกหนองนาครับท่านผู้ชมครับต้น ตะไคร้ก็งามครับ เป็นตามขอบบริเวณ ริม สระโคกหนองนาเพิ่น เขียวขจีชุ่มชื่นลมเย็น เสียงกบเสียงเขียดกระฮ้อง ได้บรรยากาศดีขึ้นอย่างนี้ครับผู้ชม บ่ได้มาหลายมื้อนะครับก็เลย สิอัปเดต ภาพบรรยากาศโคกหนองนาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ตะไคร้เพิ่นหลายนะครับ ปลูกล้อมโคกหนองนาเลยตะไคร้ เป็นสมุนไพรนะครับเนี่ยครับตะไคร้นี่ กันหนาดินพังทลายพร้อม มาดูหวังเฉามาหั่นจางหลงเจ้าหูด้วยครับ โอ้ หมูเพิ่นออกลูกอีกแล้วตัวนี่ โอ้จักโตนะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด หมูเพิ่นออกลูกอีกแล้วครับ โอ้กินแล้วนอนสบายเลยเพิ่นนี่ หึลุกไหม ลุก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  ลุก ลุก ลุกลุก เอ้า นิพนธ์ หมูมันตายป่ะนี่ หมูเป็นไรนี่ ไม่รู้ดิมันนอนไม่นิ่งเลยนี่ ไม่ไอ้สกิก็ไม่ลุกเลย สงสัยหมูมีอาการป่วยแล้วครับนี่ หมูนี่พ้นป่วยแล้วครับ นี่แล้วนี่ซักแดดๆอยู่นี่ นอนชักอยู่นี่ เออ มาพอดีมาพอหมูนี่พ่นชักพอดีครับ ปฐมพยาพยาบาลลองดูดิอาทำไม่เป็น นี่มันชักอยู่นี่
เมายากว่ะ
ชักแล้ว นี่ไง
เอา เฮ้ยมันนอนมั้งมันฝัน
ไม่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 ลองจับดูดิจับมันลุกดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ห่านมันชักได้ห่านะ
เฮ้ย นั่นมันนอนฝันเห็นไหม
โอ้ยเหรอ
เออ
โอ้
บอกแล้วมันนอนหลับใน
โอ้ยตาย
ไอ้บ้าเอ้ยมันนอนฝัน
อย่างนี้ก็มีเหรอ อย่างนี้ก็มีเหรอ
นอนฝันไหม ฮะ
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 อันนี้ว่ามันตายมันตกใจหมดเลย
เอานอนนอนฝัน
เหรอ
เออตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะเนี่ย
โอ้ยตายอันนี้ว่ามันชัก
เอามาแล้ว แล้วมึงฝันยังเมื่อกี้นี่
มันจังไรนะวะ
ฮะ มึงฝันยังวะหัน
อะตกใจไม่รู้มันเป็นอะไร
โอ้นอนฝันว่ะ
อาสะกิดตั้งหลายครั้งเนาะมันเฉยๆอยู่
โอ้
โอ้มันนอนฝันก็เป็นเหรอ
มันอิ่มไง ไม่มันนอนกินมันอิ่ม
เหรอ
มันอิ่มมันก็สบายมันก็นอนสบายแล้วเนาะ
โอ้อย่างนี้ก็มีเหรอตกใจหมดเลยเมื่อกี้เห็นไหม
นึกว่าจะได้หันละ
นึกว่าจะได้หันหมูออกกี่ตัวนะทั้งหมด
โอ้ สิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดตัวเลยเหรอ
สิบเอ็ดตัวแต่ว่าตายสอง้
โอ คือออกหลายตัวแถวประเทศนี้
ตายสองหายหนึ่ง
ว่าหายไปไหน
จัก ยัด
เหรอ
ยัดกาไปกินนะครับ
มีหายด้วยเหรอ
บ่กากันแล้วเราไปตัวนึง
โอ้
เฮ้ยนอนหลับ
เออตกใจมาเลยเมื่อกี้เนี่ยมัน สะกิดมันตั้งหลายครั้งมันเฉยอยู่ไหม แล้วมันชักกระแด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 กเลยนะ
มันนอนฝัน
อ๋อ
นอนฝันหมูน้อยมันจะชอบนอนฝัน
เหรอ เบิ่งท่านผู้ชมครับผมไม่เคยเห็นครับหมูนอนฝัน
มันกินอิ่มมันก็รับสบายเนาะ
อืม
มันจะท้องมันนะพุทธะ
โอ
เท่าสิแตก
้ ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยตัวนี้ โอ้ทัน
นอนฝันเลย โอ้นอนฝันได้กินฝันเลย
<laughs>
มันไม่ค่อยเป็นอย่างนอกหมูป่า
อืม
ไม่ค่อยเป็นโรคเป็นอย่างนี้
โอ้สิบเอ็ดตัวเลยใช่ไหม
ตัวเนี่ย
ครับท่านผู้ชมครับ
เหลืออยู่แปดครับ
สิบเอ็ดตัวได้สิบเอ็ดตัว เนี่ย เหลืออยู่แปดตัว เอียงเอาตัวนี้ซื้อยังเกาะ
จางหลง
จางหลงใช่ไหม จางหลงได้ลูกสิบเอ็ดตัว ตอนนี้เหลือแปด
อ่า
มาดูทางนี้ครับ
กระจอบอย่างเดียว
สามตัว
จอบดึกอย่างเดียว
นี่ตัวอ้วนๆนะครับ มีแต่ตัวอ้วน
ทั้งเช้า
ผสมอีกแล้วบ่ ผสมอีกแล้ว
สมพันเรียบร้อยครับ
โอ้ขยายพันธุ์ดีแท้หมูนิพนธ์นี่ แต่ว่าดูมีแต่ตัวอ้วนๆเนาะ
อันนี้ก็จ้องอีกแล้วนี่จ้องเสียอีกแล้วนะ
อืม อืม ใกล้จะได้ทายาทอีกแล้วครับนี่
หายใจเยอะฝัน
อ่าไม่รู้อ่านึกว่ามันชักเนาะมันชักสองขาเลยเด้
ว่า วัน วันต้องฝันมาวัน
<laughs> งงมากเลยกับหมู
นี่นี่ไอ้นี่เลือดเลือดสูงเนี่ยหน้าแหลมๆ
ไหน ตัวไหนอ๋อตัวนั้นเหรอ
ถ้าหน้าแหลมเลือดหมูป่าสูง
อืม ไอตัวสีทองเนี่ยมันเป็นตัวเล็กกว่าเพื่อนเลย
ธรรมดาแล้วครับ
เมื่อกี้ไม่ทันหมูเนาะ
ตัวเล็กตัวใหญ่ครับ อ๋อบักยักษ์เนี่ยใหญ่ก็งูเนี่ยบักยักษ์เนี่ยนอนสบายตีพุ่งเนี่ย้
อเมริกา โอ
นอนฝันวะ
กินอิ่มแล้วนอนฝันเลยมึง ก็งงตกใจหมดเลยนึกว่าจะได้หันซะแล้ว
อ่ากินเข้าไปหญ้า
หญ้าอะไรให้มันกินนี่
หญ้าหวานอิสราเอลหญ้าหวานอิสราเอล
เหรอ อ๋อได้มาจากไหน
หญ้าหวาน สจอาทิตย์
บ่มาหาแล้วบ่
เอามาเห็ดแนวจะโดนครับมาปลูก้
โอ เป็นไงเมื่อวานภูริดำมาหา
ครับ
เห็นแต่ในคลิปในเฟซบุ๊ก
มาพักผ่อน
อ๋อคนมาเยี่ยมบ่
ครับ
เออ ก็ได้พากันไปเที่ยว
ไปพาเด็กน้อยไปเล่นน้ำครับพาเด็กน้อยไปเล่นน้ำ
สวนน้ำ อ๋อครับครับ ปลูกต้นไม้อะไรบ้างนี่
เฮ็ดอย่างกับปลูกลำไยปลูกอย่างก็ก็แก๊กๆไปนะครับพ่นดินใส่ปุ๋ย
อ๋อ ครับครับ
แต่ละมือ
ดีกว่าอยู่เฉยๆเนาะ
ครับออกกำลังกาย
ให้เหงื่อออก ดีแล้ว
พี่น้องทางไหนเนาะ
หึ ใครมา
ให้ดูครับ เอาหุ้งมันดก ที่
ไปไปดูนิพนธ์ปลูกต้นไม้ ครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม ไปเบิ่งบริพนธ์ปลูกต้นไม้ นะครับหลากหลายนะครับมีทั้งต้นหมากม่วง ไล่ให้ฟังหน่อยมีต้นอะไรมั่ง
ต้นไฟ
ต้นมะไฟ
ต้นฝรั่ง
ฝรั่ง
อะไรวะหูเป้าซื้อหรือหรืออะไรนี่แหละ
ต้นหมกฝรั่งหมกซีดานี่บ่
ครับ
โอ้
ฝรั่งโอ้ยยังยังไงครับสมอปิปลูกไป
โอ้
ม่วงตะลิ่งปิงลิ้นจี้
แล้ว
บัก
แสดงว่าต้นไม้ที่จะเอามามันก็ไม่มีที่ปลูกทีทั้งนั้น
ใหญ่ นี่ไงปลูกป่าด้านหลัง
บ่
ได้แค่แถวเดียวนี่แหละ
โอ
แถวเดี้ยวนี่แหละ ปลูก
ส่งหนังสือส่งไปแล้ว
สลับกันสลับกันสลับกันเอาทีๆนะครับ
อืม
เอาสักสองเมตรเอาสัก
อืม
ไม้ปลาไม่เป็นอย่างไรไม้ปลาสักเมตร
อืม
ห้าสิบสองเมตร
อืม
ปลูกไปเรื่อยๆครับ
ดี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 
เอา เอาของกินแถวนี้
โอ้แถวนี้ของกินหมดเลย
อันนี้เอาของกินมาเลย
อ๋อ โอเค
ลิ้นจี้ไปยังมักมี่
นี่อะไรขนุน
ยังใส่ก็เอาใส่ไปครับ
อ๋อ
ฝังไป บ
อ๋อ
บคึดอย่างไรครับตะกี้คึดอยู่
อืม
ว่าจะปลูกอิหยังจัดเป็นโซนเป็นโซนนะ
นี่ต้นมะกอกวะนี่ มะกอกน้ำใช่ไหม
กรอกน้ำครับ
โอ้มีต้นมะกอกน้ำด้วย
น้ำไอ้นี่อะไร นี่ตะลิงปิงวะ
ฮะ
กินเปรี้ยวๆกินส้ม
โอ้
ปิงอันนั่น
อันนี้อะไร
ลิ้นจี
ลิ้นจี่
ลิ้นจีอันนี้ลิ้นจีเพาะเมล็ดอะไรนะ
โอ้พอเมล็ดบ่
จาก จากอะไรนะจากพิษณุโลกบ่
อ๋อใครเอาใครใครเอามาฝาก
จากใครสจดี สจอาทิตย์เอามา
ฮะ อ๋ออันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นลิ้นจีนอพอหนึ่งเลยแม่ขูงออนทัวร์มาให้
อ๋อ โอ
นี่นอพอห้นึ่งได้หลายต้นเนี่ย
โอ้หลายๆต้นอยู่นี่เนาะ โอ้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 
โอเคแล้วต้นนี้สวยกว่าเพื่อน
อืม
นอพอหนึ่ง เดี๋ยวนี้บักม่วงครับ
อ๋อสวนดอกม่วง
บักม่วงสมบักม่วงหน่อยนะนี่
อ๋อ
เอาไอ้ปลูกมะม่วงสามฤดูมะม่วงตอนกิ่งใช่ไหมผมเอามะม่วงบ้านๆไว้กินส้ม
ครับ อ๋อ
ไม่ค่อยมีแล้วมะม่วงกระสอบ้านเฮา
ของกสเนาะ
ม่วงสอม่วงหน่อย
อืม
อันนี้ตัดหญ้าด้วยใช่มั้ยน่ะ
เหรอ โอ้เสียดายต้นใหญ่แล้วนี่
เดี๋ยวหาหากิ่งมาต่อ
ยังไม่ตายใช่ไหม
ไม่ไม่ตายครับมันเดี๋ยวมันก็แตก
อืม อืม
อันนี้มะม่วงอะไรเนี่ย อันนี้เนี่ยต่อกิ่งอันนี้ได้กินเร็วอยู่เนี่ยสองสามปีก็ได้กินแล้วเนี่ย
โอ้มะม่วง มะม่วงเยอะเหมือนกันนั่นนี่
นี่ต่อกิ่งซื้อเมล็ดมาไอ้ไม่ใช่ต่อกิ่งไงนี่ซื้อมาเนี่ยื
อ ม
ซื้อมาไอ้นี่เมล็ด
เขาเรียกมะม่วงอะไรมะม่วงพันธุ์อะไร
จำไม่ได้แล้วมันปลูกเยอะอย่างมะม่วง
อืม
ม่วงม่วงมักลำไยมักลิ้นจี่ลิ้นจี่หลายต้นเนี่ย้
โอ โอ้
นอพอหนึ่ง นอพอหนึ่งหลายต้นนะ
โอ้
แก้วมังกร ใช่
นี่เขาเรียก
ใช่ละ
สวนครัวรั้วกินได้ทั้งหมดนี่เนาะ
มะม่วง นี่ลิ้นจี่
โอ้ลิ้นจี่เยอะแล้วลิ้นจี่
มันจะพรวนดินมันใส่ปุ๋ย มันไม่ค่อยงามนะ
อืม อืมอืมอืม
เป็นอะไรแมงมากินมัน
กินยอดไปเฉยมันยังไม่ป่งยอด
พรวนดินใส่ปุ๋ยเข้าไป มันก็งาม
อืม
มันเพิ่งจะแตกนี่ละ
อืม แสดงต้นมะม่วงเยอะแล้วนี่นี่พล
อันนี้อันนี้
นี่อะไร
นี่ ลำไย
ลำไยบ่ เงาะมีไหมเงาะ
ลำไยลำไย
ลำไยลำไย
เงาะนู่นเงาะไปปลูกเงาะ
อ๋อ
ปลูกต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงทิ้งไว้อยู่
ครับ นี่ครับ
เงาะปลูกทุเรียนใส่เดินกลางเลย
อ๋อ โอเค
แต่ว่ายังยังไม่ได้ปลูกครับเพราะว่า ปลูกไปแล้วรอบนึงมันตาย
อ๋อ ยังไม่หอดหน้าฝนตอนนั้น
แม่นครับถึงมัน มันบ่ได้วางระบบน้ำ
อืม
ปลูกร่องเบิง
อืมอืม
เดี๋ยวปลูกใหม่
สุดท้ายบลอดเนาะตอนนี้ปลูกใหม่
ตายครับ
โอเค
มันต้อง ต้องเอาน้ำให้ได้
ครับ
ไม่งั้นตาย หน้าแล้งมันหน้าแล้งมันบ่มีน้ำ
อืม ครับ
มันบ่บ่มีน้ำหรอก มันบ่ได้มาลำไรมันนั่น
อืมบ่ได้หดน้ำ
บ่ได้หดบ่ได้หดน้ำ
บ่ได้หดน้ำ
ไม่ตาย
ครับ
จะปลูกไหมครับ
ครับ
จะปลูกต้นกล้วยกันเดี๋ยวจะปลูกต้นกล้วย เป็นพี่เลี้ยงต้นกล้วยมันขึ้นต้นกล้วยเนี่ยื
อ มมันมีลมมีเงา
จะเอาบังแดดมันปลูกเป็นพี่เลี้ยง
อืมทุเรียนมีไหมทุเรียน
ทุเรียนเดี๋ยวจะปลูกน้ำกันนี่แหละครับก็บอกว่าเนี่ย
ครับ ครับครับครับ ทุเรียนสักห้าต้นก็พอแล้วนิพนธ์
ปิดน้ำก่อน
โอเคโอเค
เอาสัก นั่นแหละครับประมาณสี่ห้าต้นนี่แหละ
สี่ห้าต้นก็พอแล้ว นี่แหละครับคือภาพบรรยากาศยามแลง บ่าวนิพนธ์ก็สี หาต้นไม้มาปลูกนะครับยามว่าง จักหน่อยเพิ่นก็สิไปเที่ยว บ้านพ่อเฒ่าแล้วก็สิบ่มีเวลาปลูกต้นไม้ ก็เลย หาเวลาปลูกต้นไม้ครับ หาเวลาปลูกต้นไม้
ตายไป ตายได้ไงมันเพิ่งกินหญ้าเอาไปให้มันดิ้นอยู่นะ
โอ้ โอ้ยตกใจหมดเลยเนี่ยหมูตายเนาะ ครับกับภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมในเบื้องย่ำแรงครับก็เป็นภาพบรรยากาศอยู่โคกหนองนา บนได้มาดูถึงอัปเดตให้ท่านท่านผู้ชมในเบื้องได้เห็นกันนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้สำหรับนี้ครับท่านผู้ชมครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ